สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่2เป็นชิ้นที่2ที่น้องเขาส่งมาให้เมื่อสักครู่นี้เองจาก Fresh นะครับ ก็เป็นน้องคนประจำที่มาส่งก็ดี status ตรงขนส่งตรงครับแพ็กเกจเรียบร้อยดีมีการ โทรติดต่อ นัดแนะเวลาในการนำส่งนะครับถือว่าดีมากๆบางทีเราติดธุระหรืออะไรยังไงเราได้จัดล็อกเวลาในการนำส่งให้ สำเร็จภายในวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับสินค้าเป็นผมจำได้เป็น หัวไขควงกระแทกนะฮะ ผมสั่งไว้เป็นหัวไขควงกระแทกแบบเป็นหัวแม่เหล็กซึ่งผมก็มีแล้วล่ะแต่ก็เห็นตัวนี้มันสวยดีก็เลยอยากจะได้ เขาก็แพ็คมาเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ออเดอร์ นี่นะฮะ เป็นออเดอร์ เขาก็ห่อ bubble มานะครับ นี่นะครับที่ผมอยากได้มันสวยดี เป็น เขาเรียก magnetic นะฮะ หัวนี่เป็นแม่เหล็ก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันฮะ เป็นหัว PS2 นะครับก็เป็น Phillips นี่นะฮะ เขาจะมี2หัวนะฮะชุดนี้ก็จะมี2ตัว นี่นะฮะ มี2หัว แบบหัว Phillips 2นะฮะหัว Phillips 2แบบเปลือยแล้วก็แบบที่มีปลอกสีทองหุ้มนะฮะไม่หลุดนะฮะ แล้วปลอกสีทองนี้เขาจะเป็นแม่เหล็ก เอาไว้สำหรับดูดน็อตนะฮะเวลาเราทำงานเนี่ย แต่บางตัวนี่ก็เป็นแม่เหล็กก็มีเหมือนกันแต่ผมว่าแบบนี้มันดีกว่าเนื่องจากว่ามันหน้าแปลนมันสัมผัสกับหัวน็อตได้เลย พอเราเอาหัวน็อตใส่นะครับมันก็จะดูดติด นี่นะฮะ ไม่ทราบว่าโฟกัสไหม นี่นะฮะ เป็นหัว Phillips PS2 นะฮะขนาดกลาง สวยฮะเขามีหลายสีนะ ผมก็มีแล้วล่ะแต่ก็เห็นแล้วนี่มันมี แบบนี้ยังไม่มี เป็นหัวสีทองนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น ดอกไขควงใส่กับสว่านก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเขาสร้างมาเพื่อใช้กับไขควงกระแทกนะฮะไขควงกระแทกจะเป็น ที่ผมเอามาใช้ก็ไขควงกระแทกไร้สายผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือของTotal นะฮะ แต่ผมก็อยากจะสั่งของ Makita มาอีกตัวแต่รอก่อนแต่ดูไว้แล้วล่ะ ไว้เดือนหน้าค่อยๆสั่งนะฮะ นี่ก็จะหัวก็จะเป็นทองสวยเชียวละ ตัวก็จะเป็น silver นะฮะตัวก็เป็นสี silver ส่วนตัวไขควงก็จะเป็นสีทองก็จะมี2แบบแบบที่เป็นหัวแฉกฟิลิปนะฮะ PS2 แล้วก็แบบที่เป็นฟิลิปเหมือนกันแต่จะมีปลอก แม่เหล็ก magnetic นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูดกับน็อตเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่หลุด ทำงานได้ดีฮะไม่ใช่ว่าเสียบน็อตแล้วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหล่น ในการทำงานที่มีอยู่ในพื้นที่ที่สูงนะฮะไม่ได้อยู่กับพื้นหรืออยู่กับพื้นก็ตาม ตัดปัญหาเรื่องน็อตหล่นหายนะครับ จะขันเข้าขันออกโอเคฮะตัวนี้ นี่นะฮะก็เป็นโลหะนะฮะ ที่เนี่ยฮะเขาจะมีแม่เหล็ก เนี่ยผมมีคัตเตอร์นะลองดูให้ดู นี่ฮะ ดูติดนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเป็นหัวเป็นแม่เหล็กเดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวหัวฝั่งนี้มีแม่เหล็กนะ หัวฝั่งนี้ไม่มีแม่เหล็กนะฮะ จะเป็นแม่เหล็กเฉพาะปอกเนี่ยฮะปอก นี่นะฮะติดเลย นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคฮะราคาก็ไม่แพง2ตัวนี่รวมส่งผมจ่ายตังไปเมื่อกี้79 บาทนะครับ ชุดละ2ตัว1ชุดมี2ดอกนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะ ยี่ห้อ คลีอะไรเนี่ยคลีเนส นะฮะเขาเขียนว่า strong magnetic นะฮะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วนะฮะ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆควรจะมีติดตัวติดบ้านไว้นะครับกรณีที่เราซ่อมแซมบ้านทำนู่นทำนั่น จะใช้กับไขควงก็ได้ไขควงกระแทกก็ดีเลยล่ะ แต่ผมแนะนำว่าที่บ้านเนี่ยควรจะมีไขควง สว่านกระแทกไว้สักตัวหนึ่งครับดีๆยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็ไขควงกระแทกดีๆสักตัวหนึ่งเอาขนาดกลางก็แล้วแต่นะแล้วเรางานหนักงานเบาแต่ส่วนใหญ่ Home use นี่ก็กลางๆก็พอนะฮะ แล้วก็ซื้อตัวนี้เอามาใช้ด้วย เราจะขันน็อตติด ฝักบัวติดฐานติด ทำอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้จะช่วยได้มากทำให้น็อตไม่หล่นหายนะครับอารมณ์ไม่เสีย บางทีทำงานน็อตหล่นหายตาไม่เห็นก็หาไม่เจอแต่ตัวนี้ช่วยดูดไปได้เลย ดังที่ผมทำให้ดูแล้วนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ดูดติดหนับเลยฮะ ก็ถือว่าเยี่ยม ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนะครับ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada เป็น หัวไขควงกระแทก magnetic นะครับ หรือหัวไขกระแทกเป็นแม่เหล็กนะครับ ใช้งานร่วมกับไขควงกระแทกอย่างดีเลย เขาเกิดมาเพื่อไขนะครับ ก็รีวิวสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ